ภิกษุทั้งหลาย ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี ยังลงสู่สมตานิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง ยังลงสู่สัปปบุริสภูมิ ภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรม อันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะกระทำกาละก่อน แต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล เมื่อใดสาวกในธรรมวินัยนี้ รู้จักความก่อขึ้น รู้จักความตั้งอยู่ไม่ได้ รู้จักรสอร่อย รู้จักโทษอันร้ายกาจของอุปทานขันธ์ห้า รู้จักอุบายที่จะไปให้พ้นอุปทานขันธ์ห้า ตามที่ถูกที่จริง เราเรียกผู้นั้นว่าโสดาบัน ผู้มีปัญญามาก มีปัญญาหนาแน่น เป็นผู้เห็นทาง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา นี้เรียกว่าปัญญาสัมปทา